สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับกับจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony เนาะ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟกันเนาะวิเคราะห์กราฟแล้วก็เข้าออเดอร์กันว่าเราจะเข้าออเดอร์ด้วยวิธีการไหนเทคนิคไหนหรือว่าใช้หลักการอะไรนะครับ มาลุยกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวตีเส้น trend line ก่อน เพื่อดูแรงเนาะ ราคามาถึงเส้น trend line แล้วมีอาการนะครับ มาถึงเส้น trend line แล้วมีอาการแบบนี้เลย ทิ้งไส้นะครับ ทิ้งไส้นะทิ้งไส้นะครับ ถ้าขึ้นไปอ้อมีครับมีเส้น grid ด้วยนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงเส้น grid สามารถกดลงได้นะเพราะตอนนี้ราคาห่างเส้น SMA 5 ด้วยเนาะ ทิ้งไส้เลยครับมีแรงขายปฏิเสธเนาะแรงขายปฏิเสธไม่ให้แรงซื้อผลักดันตัวเองขึ้นไปนะครับ โซนนี้เป็นโซนแรงขายชัดเจนเลยนะครับมีเส้น grid ด้วยแล้วก็มีเส้น trend line ด้วย มีทั้ง grid มีทั้ง trend line เลย ราคาลงไปแล้วนะครับ ถ้าลงไปจะมีแนวรับอยู่เนาะ จะมีแนวรับเส้น grid นะครับ รออยู่นะ เทรนใหญ่เขาไปเทรนขาขึ้นนะครับ ราคาเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนเลยเนาะ ทีนี้ราคามาป้วนเปี้ยนนะฮะป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆเส้น trend line นะครับ ทำท่าว่าจะเบรกขึ้นไป นี่แท่งนี้ปิด เป็น doji นะครับคล้ายๆเป็น doji แต่ว่ายังไม่ใช่เนาะเป็น spinning หางยาวนะครับ เป็น spinning หางยาวทิ้งไส้ล่าง แสดงว่ามีแรงซื้ออยู่ที่ด้านล่างนะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูแท่งนี้ก่อน ว่าจะปิด ด้วยแรงอะไรเนาะ แต่ถ้าราคามาถึงเส้น SMA 5 ที่มีเส้น grid ด้วยนะครับ นะ SMA 5 มีเส้น grid นะครับ เราจะกดขึ้นเนาะ เพราะตอนนี้ราคาห่างเส้น SMA 5 มากๆเลยนะครับต้องรอก่อน มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วมีอาการอะไรไหมเอ่ย โอ้ มีแรงนะครับ ลงมาต่ำหน่อยไหม โอเคฮะ เข้า order buy ไปแล้วเนาะ เข้า order buy ไปแล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟก่อนเนาะ เรามาวิเคราะห์กราฟก่อนว่าเหตุผลนะครับที่ เข้า order buy นะครับ สังเกตพฤติกรรมราคานะครับ ราคาเขามีการสร้าง trend line เนาะ trend line ขาลงนะครับ ทุบนะครับ ทุบลง ลงเนาะ ราคาก็จะ ลงได้อีกหนึ่งแท่งหรือว่า2แท่งนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ เป็นโซนเส้น grid นะครับ มีเส้น grid อยู่ แล้วก็โซนนี้เดิมทีเคยเป็นจุดเด้งเนาะ เป็นแนวรับแนวต้านเก่านะครับ ประกอบกับเทรนนะตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น ราคาทำท่าจะฟอร์มตัวแล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับ ก็เลยกดเข้าออเดอร์ กดซื้อขึ้นนะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้านะครับ เป็นแท่งลังเลนะครับ เป็นแท่งแดงก็จริงแต่ว่าปิดลังเลแล้วก็โดนเส้น grid แล้วก็ปิดขึ้นไปเหนือแนว แสดงว่า อาจจะมีการปฏิเสธราคาได้ นี่นะครับ เรียบร้อยเนาะ แท่งนี้ win นะครับ ประเดิมไม้แรก win ไปนะครับ เรามาดูนะ กดขึ้นน่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่า ราคากำลังจะเบรกนะครับ เขากำลังจะเบรก แต่ว่าอย่าลืมว่าปลายไส้นี้เคยมีแรงขายนะ ปลายไส้นี้เคยมีแรงขายอยู่นะครับ ต้องรอดูนะครับ ทิ้งไส้เลยนะครับ ขึ้นได้แท่งเดียวแล้วก็ทิ้งไส้เลย ปิดจบด้วยแดงใหญ่ครับ ปิดจบแดงใหญ่แบบนี้นะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ จะกดลงครับ ก็ใกล้แนวรับ จะกดขึ้นก็แท่งก่อนหน้าก็เป็นแรงขายเนาะ ก็อาจจะปิดเป็นแท่งแดงเล็กๆก็ได้เนาะ เราต้องระมัดระวังในการเข้าออเดอร์ รอให้จบแท่งนี้ก่อนเดี๋ยวว่ากัน ราคานะครับ มีโซนอีกหนึ่งโซนนะครับ มีโซนแนวรับอีกหนึ่งโซนก็คือโซนนี้นะครับ ราคา ขึ้นไปทุบกลับนะครับ ขึ้นไปทุบกลับ ตัวนี้เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราดูว่ามีอาการยังไงพอมาถึงโซนนะครับ มีแรงซื้อขึ้นนะครับ ตรงนี้ มีแรงซื้อขึ้นนะครับ แสดงว่าโซนนี้มีแรงซื้อจริงๆนะครับทำให้ราคาทิ้งไส้ได้ เดี๋ยวเราดูราคาปิดว่าเขาจะปิดแบบไหน โอ้ทิ้งไส้ขึ้นไปเลย นั่นไงฮะ ไปเลยนะ กลายเป็นเขียวใหญ่ยาวนะครับ กลายเป็นเขียวใหญ่ยาวนะ โอ้ วาร์ปเลยนะ ชากขึ้นแรงก็จะทุบแรงด้วยนะครับ กลัวจะทุบแรงด้วยเนาะเพราะว่า ขึ้นไปแรงมากครับ แท่งนี้ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่า ราคาขึ้นทำท่าจะขึ้นไปเนาะแต่ว่าไปชนนะครับ ไปชนโซน แรงขายก็เลยทุบตัวลงมา แต่ทำท่าจะเบรกเนาะ วนเปลี่ยนอยู่ แถวเส้น trend line นะครับทำท่าจะทะลุแล้วเนาะ วันนี้ขอ3ออเดอร์พอนะครับ ขอ3ออเดอร์เนาะช่วงเช้านะครับเราจะจบงานเนาะ ไม้แรกเราชนะไปแล้วนะไม้แรกเราชนะไปแล้วเนาะเหลืออีก2ไม้นะครับ โอ้ปิดสวยนะ โอเคฮะ กดขึ้นไปแล้วเนาะ ทำไมถึงกดขึ้นนะครับ นี่ แท่งนะครับแท่งนี้นะครับปิดเป็นเขียวนะครับ เป็นเขียวทิ้งไส้ยาวเนาะแล้วก็ทำไฮสูงขึ้นนะครับ ถ้าราคาไม่พักตัวนะครับราคาก็จะดีดขึ้นไปเลยนะครับ ต้องมารอดูก่อนว่า โอ้โหลงแรงเลยนะครับ ลงแรงมาก แท่งนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ถ้าราคาไม่ลงมาแรงแล้วก็ดีดขึ้นนะครับน่าจะไม่รอดครับไม้นี้ กลายเป็นว่าแรงซื้อ ลงมาเทส แนวรับเก่าเนาะ ยังไม่ขึ้นไปนะครับโดนนะฮะไม้นี้ ลงมาแรงนะครับโอ้โหไม่กล้าเข้าเนาะลงมาแรงมากนะครับ เมื่อกี้ใจไม่ถึงนะครับ ถ้ากล้ากดเมื่อกี้นะ ได้ปลายไส้เลยนะครับแต่ลงมาแรงมากนะครับกลัวจะทะลุลงไปเลยก็เลยไม่ได้กดซื้อขึ้นนะ ตอนนี้เป็นชนะ1แพ้1นะตอนนี้นะครับ บีบอัดราคานะครับตอนนี้ขอดูคู่อื่นก่อน โอ้ขึ้นไปแรงเลยนะครับคู่นี้ ห่างเส้น SMA 5 นะครับตอนนี้ คู่นี้น่าสนใจอยู่นะ เขาห่างเส้น SMA 5 อาจจะปิดเป็นแท่งพักตัวหรือเปล่า แรงขายซึมๆโอ้ยทะลุจริงๆด้วยนะครับ ทะลุจริงๆด้วยนะครับเราลบเส้นออกก่อนเนาะเส้นมันเยอะไปนะครับ ทะลุลงมาจริงๆนะสุดท้ายขึ้นไม่ไหวนะครับ ขึ้นไม่ไหวก็ทุบลงมาก่อน ตอนนี้ถ้าเขาจะลงเนาะเหมือนจะสร้างเป็นสวิงนะ ถ้าเขาจะลงนะ เหมือนจะฟอร์มตัวเป็นเทรน ขาลงนะครับถ้าทำแบบนี้ได้นี่คือ ฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงเลยนะ เพราะว่า high นี้นะครับกับ high นี้นะครับ อันนี้เริ่มต่ำแล้วนะ ถ้าทำ low ได้นะครับจะเป็นเทรนขาลงทันที นี่นะครับอ้าวมีการทิ้งไส้ด้านบนนะครับ มีการทิ้งไส้ด้านบนห่างเส้น SMA 5 แบบนี้นะครับ ขึ้นไปอีกไหมนะครับ มีแรงซื้อเข้าไปวินาทีสุดท้ายนะครับ มีแนว รับที่เส้นกิจพอดีเลยนะครับ แล้วก็เบรก โซนก่อนหน้ามาทั้งหมดแล้วนะครับ โซนนี้น่าสนใจนะ โซนนี้น่าสนใจเลย ขอไปดูผู้อื่นก่อน ลงมาจะทุบลงไหมนะครับ ต้องให้แท่งนี้ confirm นะครับ ให้แท่งนี้ confirm ก่อนเพราะว่า น่าจะอันตรายโอ้ถ้ากดลงนี่ได้กำไรเนาะชนะด้วยนะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับเทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็แนวรับ อยู่ตรงเส้น grid ด้วยนะครับพอดีเลย ถ้าลงมาตรงนี้นะครับ ก็อาจจะ ซื้อขึ้นได้เนาะตั้งราคาไว้ก่อน ตั้งราคาไว้ก่อน โอ้ตัวนี้เบรกแนวรับสวยเลยนะ เบรกแนวรับสวยเลยนะครับตรงนี้ เบรกได้ไหมถ้าเบรกได้สวยนะครับ ถ้าเบรกได้น่าเข้านะตรงนี้นะครับ มีแท่งเขียวขึ้นเป็นแรงนะครับ แท่งนี้ใหญ่นะ แท่งนี้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ยังไม่กล้าสวนนะ เพราะว่า กลัวว่าจะเหมือนแท่งนี้นะ สุดท้ายปิดเป็นแท่งเขียวได้นะ สุดท้ายปิดเป็นแท่งเขียวได้ก็อันตรายนะครับ แท่งนี้ต้องรอ confirm ก่อน ตั้งราคาไว้ก่อนเลยนะครับ ปกติผมจะดูไม่เยอะนะครับ ผมจะดูแค่ประมาณ 4-5 คู่เนาะ จะดูแค่ 4-5 คู่ครับ จะไม่เทรดหลายคู่นะ โอ้ มาแล้วนะครับ กระชากลงมาเลยเนาะ ทะลุทุบลงไปเลยนะครับ ทุบลงแรงด้วยนะครับ ไม่ขึ้นไป reject นะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้านะ พอไม่ขึ้นไป reject นะครับ เราเลยไม่กล้าเข้า มีแรงซื้อนะครับ แท่งนี้ยังไงเอ่ยนะครับ เหมือนจะพยายาม เซตตัวขึ้นไปใหม่นะครับ เหมือนจะพยายามเซตตัวนะครับ ตอนนี้ มีเส้นกริดอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ถ้าแท่งนี้ปิดเขียวนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะ โอเค ปิดเหนือเส้นกริดได้ไหมโอ้ปิดเหนือเส้นกริดได้นะครับ ลงมาหาเส้นกริดไหมนะครับ โอ้ขึ้นไปเลยนะครับ กดไม่ทันเนาะ เข้าไปแล้ว โอ้โห ได้ราคาสูงด้วยนะครับ ได้ราคาสูงนะแท่งนี้นะครับ แรงขายเยอะนะครับ จริงๆมองว่าแท่งเขียวนี้ครับเป็นแท่ง confirm เนาะ confirm ว่าแรงซื้อเข้านะครับ แต่ก็โดนตบกลับมาอีกเนาะ ไม่รอดนะไม้นี้ โอเคฮะเข้าอีกหนึ่งไม้นะครับ ทำไมถึงเข้านะครับ เพราะว่าโซนนี้นะครับอย่าลืมว่าเขามีเส้น trend line ประคองอยู่เนาะ ราคานะครับป้วนเปี้ยนอยู่ทำท่าจะเบรกขึ้นแต่ว่าเบรกไม่ได้แล้วก็ลงมาหาแนวรับนะครับที่เป็นเส้นกิจแล้วก็แนวสะท้อนนะครับ โซนนี้นะครับเด้งขึ้นเด้งขึ้นเนาะ ราคาลงมาดีดกลับขึ้นไปแรงแสดงว่าตรงนี้มีแรงซื้อจริงนะครับ ดีดกลับขึ้นมานะครับโซนนี้นะครับ เป็นโซน sideway เนาะที่ทิ้งไส้นะครับโซนนี้มองว่าไม่แข็งแรงนะครับเป็นแนวต้านที่ไม่แข็งแรงเนาะเพราะว่าทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าไม่ได้ด้วย แล้วก็มีแรงซื้อดันตัวเองขึ้นมา แท่งนี้นะครับที่เราแพ้นะครับ เพราะมองว่าแท่งเขียวแท่งนี้เป็นแท่ง confirm เนาะแท่งนี้น่าจะขึ้นไปต่อแต่ว่าแท่งนี้จะปิดเป็นแท่ง spinning อ่อนแรง มองว่าจะมีแรงซื้อผลักดันตัวเองขึ้นไปต่อได้นะ โอ้แพ้อีกหนึ่งไม้นะครับ แรงซื้อไม่ไหวจริงๆเนาะ แรงซื้อไม่ไหวจริงๆนะครับ แรงซื้อไม่ไหวนะ กลายเป็น ชนะ1แพ้2ครับตอนนี้ กลายเป็นชนะ1แพ้2นะ วันนี้จะยังไงเอ่ย จะรอดไหมเอ่ยนะครับ เราวิเคราะห์ตามเทคนิคนะครับเนาะ เราใช้การวิเคราะห์ตามเทคนิคเลยนะครับแพ้ก็คือแพ้นะครับ มีโอกาสนะยกโลนะครับมีโอกาสที่จะทำไฮสูงกว่าเดิมนะครับ มีเส้นกิจด้วยเนาะถ้าปิด เนี่ยเส้นกิจได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่ออีกหนึ่งแท่งนะครับ ย่อตัวไหมนะครับ ขึ้นไหลๆนะแบบนี้นี่ ไม่กล้ากดนะ ขึ้นไหลๆนะครับ ถ้าเขาลงมาก่อนจะ เยอะๆนะฮะจะกล้ากดเลยเนาะแท่งนี้สวยเลยสวยเลยนะครับแต่ว่า ขึ้นไหลๆไปหน่อยนะครับ เลยไม่กล้ากด โอ้แท่งนี้ขึ้นไปดีนะแต่ว่า ห่างเส้น SMA 5 เยอะเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะทำเป็นกรอบไซด์เวย์แล้วตอนนี้นะครับ น่าจะทำเป็นกรอบไซด์เวย์นะเราจะพักคู่นี้ไปก่อน ทิ้งไส้ด้านบนเฉยเลยนะครับ แต่ว่ามีแรงขายนะ มีแรงขายนะครับ ใกล้ๆเส้นกิจด้วยนะครับมีแรงขาย ถ้าเขาลงมาที่เส้น trend line นะครับ และมีเส้น SMA 5 ด้วยเนาะ แล้วก็มีเส้น grid ด้วยนะครับ ลงมาหาตรงนี้นะครับ เราจะมั่นใจในการกดมากกว่า หรือว่าทะลุข้ามเส้น grid ไปนะครับ เราจะเข้าออเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าสภาพนี้นะครับ ใจไม่ถึงเนาะ <laughs> อันนี้ก็สวยนะ อาจจะลงได้อีกหนึ่งแท่งนะ อาจจะลงได้อีกหนึ่งแท่งนะครับ จะปิดเหนือเส้น grid ได้ไหมครับ ขอตั้งราคาไว้ก่อน แท่งนี้สวยนะ มองว่าน่าจะลงได้ต่อ ดูคู่นี้ก่อน จะขึ้นไม่ไหวเนาะ ไม่มีแรงขายเลยนะครับ มีแต่แรงซื้อนะครับ แท่งนี้ ต้องระวังหน่อยเนาะ ช่วงเช้าอยู่นะครับ ช่วงเช้านะครับ แล้วก็เป็นกราฟ OTC ด้วยนะครับ เป็นกราฟ OTC ด้วยเนาะ ราคาจะ วอลลุ่มจะไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าแท่งนี้ทะลุขึ้นมาเลยนะ มาแล้วนะครับ ถ้ายืนเหนือเส้นได้นะครับ แท่งถัดไปนะ ถ้าลงมา reject ให้หน่อยหนึ่งครับ จะเข้าออเดอร์นะครับ ได้ไหม โอ้ยืนได้จริงๆนะ โอเค เข้าออเดอร์ buy นะครับ กดซื้อขึ้นนะครับ กดซื้อขึ้นนะ เพราะว่าเรามองว่าเทรนเขาไปเทรนขาขึ้นนะครับ ราคามีการยก low เนาะ ยก low แล้วก็ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่ออีกหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ แท่งนี้มีแท่งพักตัวเนาะ มีการลงมา test ก่อนทิ้งไส้แล้วก็ผลักดันขึ้นไปทะลุเส้น grid ได้นะครับ อาจจะส่งแรงได้อีกหนึ่งแท่งนะครับ ทำให้ราคาขึ้นไปต่อได้ โหลุ้นอีกแล้วนะครับ ทำไมชอบทำให้ลุ้นตลอดเลย ลงมาทำไมนะครับ ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งแดงแสดงว่ามีการพักตัวอยู่เนาะโอเคครับ แดงครบ3ไม้เนาะ แดงครบ3ไม้นะครับ แสดงว่า เรา SL นะครับ ทุนเริ่มต้นของเราคือ10เหรียญนะครับ ตอนนี้เราแพ้ ไม้แรกเราชนะเนาะ ไม้แรกเราชนะแต่เราก็แพ้มา3ไม้เลยนะครับ3ไม้เลยนะครับ ก็เลย วันช่วงเช้าก็เดี๋ยวขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายเรามาลุยกันต่อนะครับ ช่วงเช้าไม่ไหวนะครับ เราเข้าตามเทคนิคเลยนะครับ แต่ว่ากราฟ ไม่ส่งแรงให้จริงๆนะครับ ไม่ส่งแรงให้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ